สวัสดีครับ มากันหรือยัง มีใครดูหรือยังครับผมกำลังจะปั่นใบเตยแล้วนะ สำหรับ น้ำที่เตรียมมานะครับเราเตรียมมาประมาณ 1,200 นะครับน้ำเปล่า ใบเตยล้างสะอาด ผึ่งให้แห้งนะครับผม เห็นนะ เริ่มตั้งแต่ปั่นใบเตยเลยนะ กำแรกมานะครับใส่ลงไป ใบเตยเราใช้ประมาณ2โถปั่นนะครับ นี่ครับ โถแรกเอาแค่นี้ครับผมใบเตยเอาแค่นี้นะ แล้วก็น้ำที่เตรียมมา 1,200 ml เทลงไป ปึ๊บ เอาแค่ท่วมใบเตยพอนะครับจะไปใส่เยอะถ้าใส่เยอะเวลาปั่นแล้วน้ำมันจะหกครับ ปิดให้แน่น ปั่นแล้วก็หยุดปั่นแล้วก็หยุดครับ อย่าปั่นทีเดียวครับถ้าปั่นยาวทีเดียวนี้เครื่องมันจะเหม็นนะครับ เครื่องมันจะเหม็นไหม้ครับ สวัสดีครับคุณตัวปู ปั่นนานนิดนึงนะครับเพราะสีมันจะเข้มแล้วมันจะสวยน่าทานนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้แบ่งปันความรู้ ให้กับเพื่อนๆครับที่สนใจอยากจะทำครับ ไลค์อย่างเดียวก็ได้ครับโอ้แชร์อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องไลค์ก็ได้ครับเพียงแค่ต้องการอยากให้คนได้รับรู้ในสิ่งที่พร้อมจะแบ่งครับผม นี้โถแรกนะครับ แรกแล้วก็ปัด เทไปครับ โถแรก โถที่สอง ก็ใบเตยประมาณเท่าเดิมนะครับ ใบเตยประมาณเท่าเดิม เศษ3/4ของโถปั่นนะครับ ใบเตยล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง โอเค อันนี้คือโถที่สองนะครับเอาแค่นี้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม นี่นะครับ เทหมดแล้วแล้วก็ใช้น้ำใบเตยที่ปั่นรอบแรกอยู่ตรงนี้นะครับ เทใส่เหมือนเดิมครับผม นี่เขาเรียกว่าใบเตย2โถปั่นนะครับเทใส่ไป น้ำให้เอาแค่พอดีท่วมกับใบเตยนะครับอย่าใส่เยอะเกินนะครับ ทั้งโถแรกและโถสองนะครับ สวัสดีครับคุณเบส อ่านว่าเบสน่าจะเบสเนาะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะครับ อันนี้เป็นโถสองนะครับที่ใช้ปั่นครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบันทึกแล้วก็จะเอาลงไปใน YouTube นะครับ เผื่อเพื่อนๆได้ดูย้อนหลังนะครับเข้าไปในช่องขนมปังเทวดานะครับ สวัสดีครับพี่ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ จะดูย้อนหลังได้นะครับ สวัสดีครับ ถ้าเราปั่นนานๆนี้สีมันจะสวยครับผม สีสวยน่าทานครับ อันนี้เป็นโถที่2นะครับ โอเคครับสำหรับการปั่นใบเตยก็เสร็จแล้วนะครับ เทกองเอาน้ำครับผม หลังจากที่เทแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรมันครับวางไว้ก่อน คราวนี้แป้งนะครับแป้ง เรามาเริ่มตวงแป้งกันนะครับ แป้งที่ใช้เป็นแป้งบัวแดงนะครับผม ใช้แป้งบัวแดง อันนี้เกลือป่นครับเกลือป่น ใส่หนึ่งหยิบมือนะครับหยิบมือเดียวก็พอครับเพื่อตัดหวานนะครับ ใส่ลงไปครับ แป้งที่ใช้นี้เป็นแป้งเค้กหรือแป้งบัวแดงนะครับ 3.9 ขีดนะครับผม หรือถ้าอากาศร้อนๆเราจะใช้4 ขีดก็ได้นะครับผม ผมใช้ 3.9 ขีดนะครับ นี่นะครับแป้งเค้กหรือแป้งบัวแดงนะครับ สวัสดีครับทำไมเพิ่งมาล่ะครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ข้างล่างก่อนเดี๋ยวมันเกะกะครับ พื้นที่น้อยครับผมขอโทษด้วยนะครับอันนี้แป้งที่เราตวงไว้แล้วก็ร่อนนะครับ เป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องขนมปังนะครับ อันนี้เกลือเราก็ใส่ไปแล้วนะครับหนึ่งหยิบมือนะครับขออนุญาตเก็บไว้ข้างล่างนะครับจะได้ไม่เกะกะ นี่ร่อนครับผม ยกลงข้างล่างครับเดี๋ยวมันถ้ายกขึ้นสูงเกินมันจะ ฟุ้งออกมาข้างนอกครับ ครั้งแรกที่เคยทำสังขยาเนี่ยแหละตอนที่หัดขายใหม่ๆนะแป้งก็ไม่ได้ร่อนหรอกครับเทใส่เลยครับ ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดครับส่วนนี้นะครับแป้ง 3.9 ขีดนะครับที่เรา ตวงได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาน้ำใบเตยครับคราวนี้ ตัวนี้ยกมาใส่นี้ปุ๊บ น้ำใบเตยนี้เราเอา 1,000 ml นะครับหรือ1 ลิตรนะครับ1 ลิตร 1 ลิตร พอดีไหมพอดีไหมพอดีไหม ถ้าไม่พอดีจะได้บีบเอา โอเค เป๊ะพอดีเลย 1,000 ml นะครับ ปึ๊บ เทใส่ในหม้อเลยนะครับ จืบนี่ แล้วก็ใช้ตะกร้อตีไปเรื่อยๆครับผม เมื่อก่อนตอนจำได้ตอนเด็กๆตอนนั้นผมไปเป็นเด็กปั๊มอยู่ที่ศรีราชาครับเห็นเขาขายรู้สึกว่าอยากจะกินมากเลยครับ ตอนนั้นทำงานเงินเดือน700ครับ เป็นเด็กปั๊มที่ศรีราชา ตอนที่อายุ15 ปีนานแล้วแหละครับ ก็ผ่านมาได้ประมาณ30 ปีแล้วครับ เห็นเขากินแต่กินมากเลยแต่ไม่รู้ว่ามาเรียกว่าอะไรครับ อยากกินสังขยาทั้งที่ไม่รู้จักชื่อครับ นี่นะครับ สำหรับเคล็ดลับวิธีการที่จะทำให้แป้งละลายเร็วๆนะครับ เราจะใส่น้ำตาลไปพร้อมครับ ความสากของน้ำตาลเนี่ยมันจะทำให้แป้งละลายเร็วครับ น้ำตาลทรายสูตรนี้ ผมจะใช้8 ขีดนะครับ สูตรเดิมๆแต่ก่อนนี้ผมจะใช้แค่5 ขีดครับผม อันนี้ใช้8 ขีดนะครับน้ำตาลทรายขาวนะครับ8 ขีด วางล่างเหมือนเดิมครับเกะกะ นี่นะครับ พาลองหน่อยมันหมุน นี่นะครับ คนไปเรื่อยๆน้ำตาลทรายความสากของน้ำตาลทรายมันจะทำให้แป้งเนี้ย ละลายเร็วครับผม เมื่อก่อนตอนที่ทำใหม่ๆนะผมตีไม่นานนะแล้วก็กรองแค่รอบเดียวเอง สังขยามันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เราก็พยายามอย่าจะเป็นน้ำให้มันเต็มแก้วครับให้เป็นน้ำแค่ครึ่งแก้วแล้วก็เพื่อที่จะได้รับความรู้ต่างๆที่คนอื่นแนะนำครับ แล้วเราก็จะได้วิชาได้ความรู้ครับแล้วก็มาศึกษามาดัดแปลงเอาครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ช่างครับถ้าใครทำตัวเป็นน้ำที่เต็มแก้วหรือมีอัตตาตัวตนครับ ชีวิตคุณจะไม่มีความสุขแล้วก็จะไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้ครับเพราะว่าคุณจะเข้าใจผิดคิดว่าคุณสำเร็จแล้วคุณเลยไม่รับ ข้อมูลจากใคร ไม่รับคำอธิบายไม่รับคำติชมจากใครครับ เพราะฉะนั้น ให้ทำตัวเป็นน้ำประมาณครึ่งแก้วก็พอครับ มันจะได้รับข้อมูลเยอะๆครับ โอเคนี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าแป้งนี้ละลายได้หมดแล้วคราวนี้ใส่ไข่นะครับ วิธีไข่ไก่ไข่ไก่นี้เบอร์1นะครับ3ฟอง ตัวนี้แนะนำเลยนะครับเนี่ยเพราะผมเคยพลาดแล้ว ตอก ใส่ภาชนะก่อนนะครับอย่าไปตอกลงหม้อเลย เผื่อว่าไข่มันจะเสียนะครับ ปึ๊บฟองที่1ฟองที่2แล้วก็ ฟองที่3ผมเคยพลาดครั้งหนึ่งครับ ตอกลงหม้อแล้วไข่เน่าครับ ทิ้งหมดเลยครับไข่ไก่3ฟองนะครับไข่ไก่เบอร์1 3ฟองใส่ลงไปเลย ให้ใส่ไข่ก่อนกะทิก่อนนมนะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันเยอะแล้ว น้ำในหม้อเยอะแล้วเนี่ย ไข่มันจะไม่ค่อยละลายง่ายเท่าไหร่ครับ แล้วก็ตามด้วย นมข้นหวานคาร์เนชั่นครับ1กระป๋องนะครับกระป๋องเล็ก1กระป๋องนะครับ นมข้นหวานคาร์เนชั่น ตอนนี้ผมเอาไปตอกกับพื้นแล้วครับเวลาถ้าเราตอกกับพื้นปุ๊บเวลาที่เราเจาะนี่มันก็จะไม่ล้นขึ้นมาครับ ภาษาอีสานเขินมันจังสีบปูดครับ ถ้าเราไป ตอกก้นมันสิปูดครับผม เวลาเราเจาะแล้วมันก็จะไม่ล้นขึ้นมาครับเพราะมันกระแทกก็ล้มขึ้นมาแล้ว ใส่หนึ่งกระป๋องเลยนะครับ ค่อยๆทำครับถ้าพลาดแล้วมันโดนมือได้แผลนะครับ ใส่หมดเลยนะครับนมข้นหวานคาร์เนชั่นนะครับ กระป๋องเล็กหนึ่งกระป๋อง ใช้อันนี้เขี่ยเขี่ยออกมามันก็จะได้หมดครับ เกลี่ยงแล้ว แล้วก็ตีอีก ตามด้วย กะทิอร่อยดีนะครับ500 ml ครับหรือครึ่งลิตรนะครับผม แนะนำกับอร่อยดีนะครับจะอร่อยกว่ายี่ห้ออื่นนะครับผมเคยใช้มายี่ห้อหนึ่งแล้วเข้าใจว่ายี่ห้อนั้นจะอร่อยพอมาใช้ยี่ห้อนี้ อร่อยดีสมชื่อครับ เดี๋ยวผมจะลงสูตรไปข้างล่างทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลงให้ครับเผื่อ เพื่อนๆจำไม่ได้ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ พูดไม่ค่อยซัดครับ การศึกษาน้อยพูดไทยไม่ซัดครับผม นี้นะครับ มีปล่อยไก่ปล่อยเป็ดบ้างครับ ตามภาษาคนบ้านนอก ที่การศึกษาน้อยเลยพูดไม่ซัดครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับวันอาทิตย์นี้จะมีเพื่อนมาจาก พระราม2นะครับเขานัดผมเขาว่าเขาจะมาดู ถาดนึ่งครับเพื่อนๆท่านใดว่างก็มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ พา ชมตลาดมหานาคว่า จะซื้ออะไรมั่งในการที่จะขายขนมปังนะครับอันนี้นะครับ500 ml หรือครึ่งลิตรนะครับแล้วก็นมนะครับ นมสดเมจินะครับที่ผมใช้เมื่อก่อนนี้ผมจะใช้นมสด คาร์เนชั่นแล้วก็ใส่ไม่เยอะเลยใส่แค่ครึ่งกระป๋องครับสูตรเดิมผม อันนี้นะครับอันนี้ก็500 ml นะครับรวมกับตัวนี้500แล้วก็เพิ่มมาก็จะเป็น 1,000 นะครับ ใส่ลงไปเลยไม่เป็นไรผสมกันไม่เป็นไร ก็เท่ากับได้1ลิตรแล้วนะครับ นมสดเมจินะครับ นมสดพาสเจอไรส์ ใส่ลงไปเลย นี่ส่วนผสมมีแค่นี้ครับผม ไม่ได้มีเยอะนะครับ แป้งกิโลหนึ่ง40 บาทเราใส่ประมาณ4ขีด4 ขีดก็เอาสัก10 กว่าบาทครับ18 บาท แป้งนี้ก็18 บาทไข่ไก่ก็ใส่คิดเชียร์ ฟองละ5ก็15 บาท18บวก15ก็เป็น33นมเท่าไหร่นม22แล้วกัน นม22 33ก็เป็น55นะครับ กะทินี้ เอาไป35แล้วกันเมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว ช่างมันเถอะ คิดไปคิดมาสับสนเดี๋ยวจะลงให้แล้วกันครับ ต้นทุนประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง200ครับ คนไปเรื่อยๆนะครับคนนานๆนะครับมันจะได้เนียนนะครับ เนื้อมันจะได้เนียน ฝากกดแชร์ด้วยนะครับไม่ต้องไลค์ก็ได้แชร์ครับแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ ดูวิธีการทำสังขยา สมมติว่าใครที่สนใจอาชีพนี้หรือว่าอยากจะทำกินหรือว่าเวลาออกโรงทานอะไรทำเองได้ครับผม เป็นอาชีพเสริมได้ครับผมแต่สำหรับผมมันเป็นอาชีพหลักแล้วครับ มันอาจจะไม่ใหญ่โตมากมายแต่ก็ พร้อมที่จะแบ่งและเสียสละให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ นี่ครับ เป็นนั้นว่าเสร็จครับผมมีแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะ กรองอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ออกก่อน นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอากิโลออกก่อนเดี๋ยวมันเกะกะครับ เคลียร์พื้นที่นิดนึง เวลาเทมันจะได้ไม่หกนะครับ พื้นที่มีน้อยครับผมห้องเล็กนิดเดียวเองครับห้องนอนคนจน อันนี้เสร็จแล้วนะครับ กรองไปเลยครับ ที่กรองมี2ชั้นนะครับกรอง2รอบก็เท่ากับว่าเรากรอง4รอบ ปึ๊บ นี่นะครับ แป้งนี้ละลายหมดเลยครับไม่เหลือหรอครับ อยู่จังหวัดอุดรธานีครับผมเป็นคนอำเภอบ้านดุงครับ มีเศษไข่นิดนึงเศษเปลือกไข่อยู่ตรงนี้ ที่บอก แล้วเราก็กรองกลับนะครับ วันนี้ทำไมดูน้อยจังเลยวันนี้แค่100 เดียวเองวันนั้นดีใจมากเลย ยอดเข้ามาดู 2,500 แล้วก็ยังมียอดติดตามมาอีกประมาณ 70,000 ครับ 79,000 79,000 รู้สึกมีความสุขครับที่มีคนสนใจดูขนาดนี้ มีกำลังใจขึ้นเยอะครับ นี่นะครับ พอเราผสมเสร็จเรียบร้อยสูตรจะมีแค่นี้อันนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่กล่อง พลาสติก กล่องนี้ครับ กล่องนี้ความจุเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ จำไม่ค่อยได้3 ลิตรครึ่งครับกล่องนี้ได้3 ลิตรครึ่งนะครับ นี่นะครับใส่ไว้เลย มันจะพอดีเป๊ะเลยครับ พอดีเต็มเลยครับผม นี่ครับ ปึ๊บ3 ลิตรครึ่ง นี่ครับผมเป็นอันเสร็จพิธีครับผม สังขยาใบเตยนมสดสูตรขนมปังเทวดานะครับผม เดี๋ยวจะลงสูตรให้ครับ เดี๋ยวจะลงไว้ที่หลังแล้วกันนะครับในคอมเมนต์นะครับผม เราก็จะแช่เย็นไว้ แล้วก็ผมก็จะตื่นขึ้นมาประมาณ ตี 2:30ครับเพื่อที่จะมากวนไส้มีตัวนี้แล้วก็ ชาไทย ธัญพืชแล้วก็ช็อกโกแลตครับ สำหรับไส้3ตัวนั้นผมก็จะทำไว้วันหนึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่ง แช่เย็นไว้ครึ่งหนึ่งก็กวนขายวันหนึ่งคือว่าผสมครั้งหนึ่งขายได้2วันตัวนั้น ตัวนี้ก็ได้ครับผมสำหรับเพื่อนที่เริ่มขายใหม่ๆการขายอาจจะยังไม่ฉูดฉาดเท่าไหร่แล้วก็ สามารถแบ่งครึ่งแล้วก็ใส่ของซุปเปอร์แวร์ได้นะครับ แบ่งครึ่งใส่กล่องเล็กๆกวนขายวันละครึ่งครับได้2วันครับต้นทุนก็100 กว่าบาทไม่ถึง200ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับเสียสละเวลามีค่าของท่านเข้ามา ชม การทำสังขยาในวันนี้ ขอบคุณมากนะครับผมสมชายขนมปังเทวดาครับขอบคุณครับ